รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ นางสาวจารุวรรณ วงศ์มหัทธนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงลัด ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ นิเทศการสอนเป็นพี่เลี้ยงจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ จัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 1 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ มาตรฐานที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ วางแผนพัฒนามาตรฐานการศึกษาของผู้เรียน 1. โรงเรียนบ้านบึงลัดมีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับทางการศึกษา ภารกิจหลักของสถานศึกษา ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนเก่ง คนดี มีความสุข ตามที่กำหนดไว้ในหลักสูตรสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านบึงลัด 2. โรงเรียนบ้านบึงลัดมีความสามารถในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้เพื่อผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. โรงเรียนบ้านบึงลัดมีการบริหารจัดการงานทั้ง 4 ฝ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1. โรงเรียนบ้านบึงลัดมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับสมรรถนะของผู้เรียน และสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนได้ตรงกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษานำหลักสูตรสถานศึกษาไปใช้จริง ในการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นสำคัญ 3. ผู้เรียนมีคุณลักษณะตามมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนดไว้ในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1. ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ หรือแผนการจัดประสบการณ์ ที่พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การส่งเสริม สนับสนุน การพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ 1. ครูมีสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยี ที่นำไปใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ จนเกิดผลที่ดีกับผู้เรียน 2. ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการเรียน บรรลุตามวัตถุประสงค์ การนิเทศ กำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 1. โรงเรียนมีแผนการนิเทศการจัดการเรียนรู้ของครู โดยมีการส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ 2. มีคู่มือการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา และการดำเนินการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง 3. โรงเรียนมีการรายงานประเมินตนเอง SAR เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา การศึกษา วิเคราะห์ หรือวิจัย เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา 1. การดำเนินการรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาวิชาชีพครู PLC เพื่อแก้ปัญหาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน และจัดทำวิจัยในชั้นเรียน 2. ครูมีวิจัยในชั้นเรียน หรือผู้บริหารสถานศึกษามีวิจัย ผลงานทางวิชาการอย่างน้อยคนละหนึ่งเรื่อง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ดี 1. โรงเรียนมีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ฝ่าย ตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2. ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการมอบหมายงานให้รับผิดชอบโดยคำนึงถึงความรู้ความสามารถ การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน 1. มีการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนเป็นระบบ มีความชัดเจน 2. มีวิธีการในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ และการได้รับประโยชน์จากเครือข่ายความร่วมมือ การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน การจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเหมาะสม ผู้สอนมีการเยี่ยมบ้าน ติดตามปัญหาตามสภาพจริง 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร 1. มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กลยุทธ์ เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร ที่มุ่งผลลัพธ์ผู้เรียนเป็นสำคัญ มุ่งพัฒนาสมรรถนะของครูและผู้เรียน พัฒนาระบบและกระบวนการทำงาน 2. มีรูปแบบหรือนวัตกรรมทางการบริหารเพื่อพัฒนาสถานศึกษา การบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา 1. ผู้บริหารสถานศึกษามีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาสถานศึกษา โดยสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 1. มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เน้นการมีส่วนร่วมของผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย และสถานศึกษาได้รับประโยชน์จากเครือข่าย ความร่วมมือเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน การจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา 1. โรงเรียนสามารถประสานเครือข่ายผู้ปกครอง ชุมชน และองค์กรภาครัฐและเอกชน เพื่อมาเป็นกำลังใจในการพัฒนาโรงเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 2. โรงเรียนได้รับการสนับสนุนด้านงบประมาณจากเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 1. ผู้บริหารสถานศึกษาและครูเข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 2. ผู้บริหารสถานศึกษามีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC การนำความรู้ ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 1. ผู้บริหารสถานศึกษามีการนำความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาขยายผลต่อครู เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา 2. ครูได้รับการขยายผล ความรู้ ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาขยายผลต่อครู เพื่อพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา โรงเรียนบ้านบึงลัด สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชุมพรเขต1จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2566 มีนักเรียนทั้งหมด 110 คน วิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม และมีค่านิยมที่พึงประสงค์ พัฒนาสู่องค์กรที่มีคุณภาพ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พันธกิจ 1. พัฒนาผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีคุณธรรมจริยธรรม และค่านิยมที่พึงประสงค์ 2. พัฒนาระบบบริหารจัดการสู่องค์กรที่มีคุณภาพ 3. ส่งเสริมการบริหารจัดการสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม 4. พัฒนาคุณภาพสถานศึกษาตามแนวทางปฏิรูปการศึกษา โครงสร้างข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านบึงลัด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 11 ท่าน นางสาวจารุวรรณ วงศ์มหัทธนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงลัด นางสาวขวัญเรือนคงแท่น ครูชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นางสาวออนอุมาขาวสุวรรณ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นางสาวชนากาจาริยกุลดีลก ครูประจำชั้นอนุบาล 1 อนุบาล 2 นายทวีศักดิ์ชูช่วย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นางสาวสุรัตนาบุญธรรม ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นางสาวชนิดาอินตโก ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นางสาวจิดาภาแก้วนาบอน ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นางสาวธมนวันเยาวยัง ครูประจำชั้นอนุบาล 3 นางสาวณัฐนันท์พร้อมปัจจุ เจ้าหน้าที่ธุรการ นายมิทยาด้วงเผือก ช่างปูนสี ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดย SWAM Model วิธีการดำเนินงาน 1. การสร้างความตระหนัก น้อมนำนโยบาย Quick Policy สู่การปฏิบัติ สร้างความตระหนัก สร้างการรับรู้ให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มอบนโยบายการขับเคลื่อน โดยผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงลัด 2. สร้างทีม PLC วิเคราะห์ผลการดำเนินงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ที่มีแนวทางการบริหารจัดการเชิงรุกที่เป็นแบบอย่างได้ ครูผู้สอนที่มีการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 3. สร้างแนวทางเป็นการบริหารการจัดการศึกษาที่อาศัยความร่วมมือของผู้บริหาร ครู นักเรียน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษาที่เน้นการบูรณาการ องค์ความรู้จากศาสตร์ต่างๆ ในการดำเนินการการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 4. ค้นหาปัญหาความต้องการของทีม PLC สร้างทีม PLC ในการค้นหาปัญหาการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะ ในการดำเนินการการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning นิเทศติดตามการขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก โดยมีแบบฟอร์มที่ใช้ในการ PLC ในสถานศึกษา 5. ออกแบบแนวทางการจัดการเรียนรู้ 1. นิเทศติดตามสรุปปัญหาการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สะท้อนผลเพื่อสังเคราะห์ผลการนิเทศสู่แนวทางการบริหารจัดการต่อไป 2. ครูผู้สอนส่งอินโฟกราฟิก สรุปการจัดการเรียนรู้สู่ฐานสมรรถนะในการดำเนินการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 6. แลกเปลี่ยนเรียนรู้เสนอแนะ ครูผู้สอนที่ได้รับคะแนนสูงสุดจากการนิเทศ การจัดการเรียนรู้ การสอนเชิงรุก ในระดับโรงเรียน ส่งผลงานอินโฟกราฟิก ร่วมประกวดในระดับเขตพื้นที่การศึกษา 7. สร้างการเรียนรู้ สะท้อนผลการเรียนรู้ นำเสนอผลงานที่เป็นแบบอย่างได้ จัดทำรูปเล่ม เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชิงรุก Active Learning 8. เผยแพร่นวัตกรรม Best Practice เข้าร่วมกิจกรรมเสวนาวิชาการพลิกโฉม CPN1 เพื่อเป็นช่องทางการเผยแพร่นวัตกรรม Best Practice ตามนโยบาย Quick Policy ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง ผลลัพธ์เชิงปริมาณ 1. ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา90%จัดการเรียนรู้รูปแบบเชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ตามเกณฑ์ที่กำหนดได้ 2. ผู้เรียน90%ได้รับการพัฒนาให้เป็นผู้ที่มีความรู้ โดยรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ สู่ไฟ Smart 1. Smart School สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ เอื้อต่อการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน จัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ที่ส่งผลต่อการพัฒนาผู้เรียนได้ 2. Smart Director ผู้บริหารมีความรอบรู้ เป็นผู้นำ มีนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ ใช้กระบวนการ PLC ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา 3. Smart Teacher ครูผู้สอนสร้างสรรค์สื่อนวัตกรรม สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ได้90% 4. Smart Student นักเรียนทุกคนได้รับการส่งเสริมให้มีสมรรถนะและมีทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 5. Smart Area Based มีระบบการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ สู่การพัฒนาคุณภาพการศึกษาอย่างยั่งยืน โดยใช้รูปแบบ SWAM Model ภายใต้การบริหารงานของนางสาวจารุวรรณ วงศ์มาทนะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบึงลัด ส่งผลให้เด็กบึงลัดวันนี้เก่งดีทั่วหน้า